และไม่รู้ตอนนี้ว่าเราก็ ไม่รู้ว่าเรามาถึงไหนแล้วนะ <laughs> แต่ใน GPS บอกว่าอีกประมาณ3 กิโลถึงบ้านลูกค้าครับ ตอนนี้อยู่ที่นครราชสีมาครับ แถวนี้จะเป็นบ่อทรายครับ เอาเกลียวดัน DC 108X มาใส่ให้รถลูกค้าครับ เป็นรถผู้ใหญ่บ้าน บ้านตาโทน
ผมโดนเอามาขายครับ
<coughs> อันนี้หลอกช่างฤทธิ์มาด้วยครับ
ไม่ใส่ชุดช่างดูแล้วมันไม่เท่อะ
นี่ก็จอดชี จอดไปคลองกัน
แล้วมันก็ไม่ใช่อ่ะ
ไปครับเดินทางต่อ
หลงทางครับอย่าไปเชื่อ
<laughs> ทีนี้ส่วนมากจะเป็นบ่อทรายนะเห็นบ่อทรายสองข้างทางเลย
หลงทางมากกว่า
ไปเจอกันอีกทีบ้านลูกค้าครับ อีก3 โล ไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยเชิญครับเจ๊ สวัสดีครับ โอ้มาถูกเฉยเลย <laughs> เขาบอกเจ้าของเขาแล้วครับเขาบอกเขาอยู่นาอยู่เดี๋ยวเขาขึ้นมา DC 108X 200 กว่าครับ เอ้ามันเอาถังไฮดรอลิกไปแอบไว้ตรงไหนรุ่นนี้วะ ไม่เคยสังเกตเลย โล่งเลย
เดี๋ยวปีหน้าจะออกDC
ห้องนี้
108ครับ
<coughs> ชอบแท็กมันนะใหญ่ดี แต่ราคาก็แพงแพง อันนี้เดี๋ยวรอลูกค้ามาก่อนครับ เดี๋ยวรอเจ้าของรถก่อน
ปีหน้า
แม่นแกะเลย
พี่แท่งจะออกให้ครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ทีมช่างของเรากำลัง ทำกา
หน้าออกเหนือเลยครับ
รไล่ตู้นะฮะ โดยการจะเข้าไปแล้วก็ให้เปิดตู้นวด <laughs> จะเข้าไปในตู้นวดแล้วก็ขึ้นตู้นวดครับว่ามันหนักตรงไหน ตอนนี้ช่างของเรากำลังมุดครับ ส่วนเกลียวดันก็ติดตั้งไปที่เรียบร้อยครับ ทดสอบหมุนดูที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็กำลังไล่ตู้ครับ เป็น DC 108X ครับ เป็นพี่ใหญ่สุด ของคูโบต้านะตอนนี้ รถคันนี้เพิ่งได้60กว่าชั่วโมงครับ เพิ่งได้แค่60กว่าชั่วโมง เกี่ยวข้าวล้มไม่ไปครับ20ไร่เกี่ยว2วัน อันนี้ จาก ปากของผู้ใช้รถนะ ไม่ได้คิดเองไม่ได้พูดเอง เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ ชั่วโมงบินคันนี้อยู่ที่64ชั่วโมง
นะ
64.2
หันมองไอ้พัดลมหนึ่งยายบ่ หานี่
ตอนนี้ช่างดินก็กำลังจัดวงเดือนครับ
เบาแน่ครับเบาแน่นอน
เบาเบา
ผมมาเบาวิวเลยนี้
เศร้าเศร้า
อ๋อนิดนึงครับนิดนึง ให้ดูนิดนึงครับ
ตอนนี้กำลังไล่ตัดวงเดือนครับ
นี่นะครับ
มันทำวงเดือนมาค่อนข้างถี่ครับรุ่นนี้ แล้วมันกลายเป็นหนักกลายเป็นติด เราต้องไล่บางส่วนออกครับ อันนี้เราจะไล่ช่างนินลงจากรถก่อน
เจอวงไหนอ่ะนี่เจ้าวงไหนอ่ะมันวงเดือนอ่ะวงไหน
เจ้าของไปไหนเนาะเจ้าของ ไปไถนาวะ
ไปปั่นข้าว
บ้านข้าว
เดี๋ยวมา
ฝา รุ่นนี้ค่อนข้างใหญ่นะวงเดือนก็เยอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นั่น นั่น ดูนี่ตัวละ
ตุ๊ฮะรอเปียก เดี๋ยวพี่ก็เข้าไปตั้งแต่ปากเลยเข้าคอเข้าตู้
ใช่ ถ้านวดดีก็ได้เลยใช่ไหม
นะ
พอนะเดี๋ยว จะตัดโดนไข่ห้ำอยู่นะ
เอาก่อนดีกว่าไม่อยากเล่นด้วยละ <coughs> เดี๋ยวถอดแบตก่อน มาเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเสร็จเลยแล้วกัน โอเคครับตอนนี้ก็ประกอบทุกอย่างไว้เรียบร้อย ระบบเข้าเร็วมากเลยครับ โอ้ ขายเข้าขายออกทุกอย่างปกติครับไม่มีตัวไหนลั่น ระบบเร็วมากเลย
รอบได้
ตัวนี้ไม่ต้องทดรอบเยอะ <coughs> เพราะว่ารอบสเตอร์ตัวใหญ่รอบ auger เขาทดมันปรับปรุงมาแล้วนะ รอบ auger เกือบ เท่ากับ70รอบตัวสเตอร์จะเล็กกว่า
โอเคครับ ชอบจับดีอยู่
ครับรอบเกลียวมันต้องเร็วอย่างนี้ครับเพราะว่าข้าวมันจะได้ไม่รอ
ดูสภาพมันก็น่าคล่องตัวนะ control มันก็ไม่ค่อยหนัก แต่ถ้าผมว่าถ้าฝีมือนะผมว่าไปไม่เบาเหมือนกันนี่ รถใหญ่ไม่ทันหรอกผมว่า
ครับให้มันเข้ามือก่อน
นะ
มันต้องเข้ามือก่อน
มันนั่นน่ะมันไปเจอท่อน้ำมันไม่ไปเองนะ
ตาอาจ จะยังมี
เนี่ยวิ่งเลยตัวนี้
ฝีมือยังไม่เท่าไหร่นะ
มันต้องรอให้มันหมุนให้มันหมดแล้วมันยังกินเล่งไปได้ถ้างั้นมันบกวกมัน
อัน
แค่นเลย
นี้ไม่รอหรอกครับอันนี้ตัดปุ๊บล้มหายไปเลยแหละ
ครับ
แต่มันลมหายไปเลยมันก็ไม่นานแล้วอันนี้พอเจอเขานั่นนะปั๊บมันก็ ปืดปืดปืดไปไปหยุดจึกเองต้องรอให้มันหมุนก่อนนี่ปึ้ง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 จังหน่อยหนึงพอจะฟังปุ๊ด มันก็ไปได้เลย
แต่อย่างเดียวอย่าเร่งเบาเร่งให้มันถึงระดับของมัน
ครับคือ ใช้ขีด
เลยคิดถึงขีดเขียวดูไหม
ครับครับ
ไม่ใช่ขีดเหลืองเลย
ปกติก็ใช้เหลืองใช้เหลืองใช้เขียวครับ
เธอปกติว่ามันเนี่ยมันจะเป็นแค่ขีด ตอนการเล่ง
แต่ว่ามันจะเห็นถึงความแตกต่างเลยหลังจากนี้ไปนะ
ง่ายถึงแค่เหลือง
แต่อันนี้มันยังไม่สุดสเปคมันเนี่ย
อ่า
ถ้าอยากให้สุดสเปคก็มีเพิ่มอีกหลายอย่างอยู่
มัน ตัวนี้
แต่แรง ก็เพิ่มได้อยู่
นี่แล้วอยากต้องขยายปากนี่แหละ
ครับถ้าวิ่งตัวนี้ดีขยายปากดี
ถ้าขยายปากก็เขียวสบายเลยทีนี้
ครับ
ขยายปากคือไม่ต้องหัวเหยียบอะไรเลยทีนี้ไปมันก็ไม่มีเหยียบแล้ว
ถ้าขยายปากมันก็ได้งานไวประหยัดน้ำมัน
อืม
คือด้วยตัวมันอ่ะตัวมันใหญ่อยู่แล้ว
เขียวมันเหยียบ
ตัวนวดทันคอทัน
ถ้าขยายทั้งฝั่งขวาออกไป
เพราะว่าวันหนึ่งหมดน้ำมัน 3-4 พันถ้าได้งาน 20-30 มันก็ไม่คุ้มน้ำมันเนาะ
ก็พุ่ง
ถ้าน้ำมันเหยียบ 4,000 นี่มันเลย30ไป เลย30ไร่ไปนะ
เอาสักค่ำเลยครับ